สวัสดีครับ บ่าวยุทธพาจวดครับ วันนี้พาพี่น้องมาจวดอยู่ที่สวนหน้าบ้านของคุณแม่สมร คุณแม่สมรเป็นแม่ของบ่าวยุทธเองครับพี่น้อง ตอนนี้มีสวนหน้าบ้านครับ เนื่องจากว่าอายุหลายแล้วนะครับ ก็เลยต้องเฮ็ดสวนไว้บริเวณหน้าบ้าน ให้คุณแม่ได้มีการออกกำลังกายแล้วก็ได้มีกิจกรรมในการเฮ็ดครับ นั่นก็คือผักทุกชนิดที่คุณแม่หรือว่าที่ครอบครัวมีการอยู่การกินนี่แหละพี่น้อง เฮาก็ปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านพื้นที่เล็กๆครับ แต่ว่าเต็มไปด้วยผักหลายชนิด เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง พื้นที่บ่หลาย มีอยู่มีกินครับ แล้วก็ลดค่าใช้จ่าย ลดปัจจัยภายนอกนะพี่น้อง ก็พึ่งพาปัจจัยภายใน ส่วนสิมีผักอิหยังแหน่นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อ นะ เดี๋ยวไปถามคุณแม่เบิ่ง ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดกิจกรรมในการปลูกอยู่ พุ้นน่ะพี่น้องนั่งอยู่ข้างในพุ้นน่ะ อันนี้คือสิแม่นแปลงผัก เดี๋ยวสิไปถามเบิ่งว่าเป็นผักอิหยัง โอ้ กำลังปลูกเลยเนาะ คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยัง
ปลูกผักอีตู่
ผักอีตู่ติ เดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์คุณแม่ ผักอีตู่คือผักหยังแม่ คือว่าผักอีตู่
อิหยังล่ะ ภาษาไทย แมงลัก
แมงลัก อ๋อ ติ แมงลักติ
แมงลัก
อ๋อ นี่ปลูกสีเล่นบ่
แม่น
ติ อันนี้แมงลักนะครับ อ๋อ ขุดหลุมในห้องพื้นห้องหยังบ่
บ่จ้ะ บ่ต้องมองเลยจ้ะ
ผักอีตู่คือหลายได้แม่
อันเพาะไว้แล้วก็เลยมันหนาก็เลยถอนออกมา จะมาขยายออก
อ๋อ
คือหมู่นี่ล่ะ หมู่
ครับ
ใหญ่แล้วก็มี
แม่เป็นหยังอัน แมงลักคือปลูกไว้ติดบ้านหลายแท้
ก็ถ้าใส่ต้มใส่แกงแหละจ้ะ
อ๋อ เพราะว่าอาหารอัน
อาหารอีสาน อาหารบ้านเฮานี่แหละ
อ๋อ ได้ใส่หลายวันเถาะ
ใส่หมกปูหมกปลาหมก นี่หมู่นี่ล่ะ
อ๋อ
บ่แกงก็เป็นหมกก็เอาใส่
ครับ สวนของแม่ในพื้นที่จักตารางวานี่ หน้าบ้านนี่ 50 ตารางวาเนาะ
จ้า
เฉพาะหม่องปลูกผักเนาะ 50 ถึง 60 ตารางวาพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปย่างเบิ่ง ตอนนี้คุณแม่เพิ่นกำลังปลูก บ่ได้ปลูกขาย แต่ว่าปลูกไว้อยู่ไว้กินเอง อ๋อ แข็งแรง ปีนี้ 70 ปีเลยนะพี่น้อง นี่ ในกระถางนี่เป็นยังไงแม่ กระถางนี่เป็น ไอ้
เพาะอันนี้
เพาะไว้ แล้วเพาะในกระถางไว้ติ
เพาะในกระถางไว้มันเกิดเราก็เลยสิขยายออก
ครับ ก็เลยขยายมานี่มันเถาะ
แม่น ต้นใดน้อยก็เอาไว้ซะก่อน เดี๋ยวขยายไปเรื่อยๆ
ครับ ขยายไปเรื่อยๆ เอา ป้าพาพี่น้องไปเบิ่งแหน่ว่าแม่ปลูกหยังแหน่ล่ะ ไปจากหม่องนี้ อันข้างหลังแม่นี่มันต้นนี้หยัง
เขาเป็นมะเขือพวงติ
มะเขือพวง
มะเขือพวง อันนี้ก็ต้นมะนาว
เดี๋ยวมะเขือพวงนี่ อันนี้ปลูกหุ่นไหนล่ะนี่
ก็หุ่นแรกอะจ้า บ่ทันได้ออก
หุ่นแรกบ่ทันได้ออกเด้
บ่ทันได้ออกดอกออกผลดอก
ครับ ปลูกยากบ่นี่ คือจั่งใด
ก็บ่ยาก ยากแต่บักเขือแล้วปลูกได้กินหลายหุ่นแล้ว แต่ว่ากำลังเป็นเพลี้ย หรือเป็นหยัง
เป็นเพลี้ย อ๋อ ตัดทำสาวมันติเนี่ย
แม่น
มะเขือหยังนี่แม่
มะเขือเพาะนี่ล่ะ
มะเขือเปาะนี่ติ
อัน เขาเอิ้นมะเขือหยัง
อ๋อ นี่เพลี้ยลงติ
เพลี้ยลง
อ๋อ นี่มะเขือคางคก
คางกบ
อ๋อ คางกบ คาง อ๋อ นี่
มี
มีทุกต้น มันก็ได้กินอยู่
แม่น มะเขือพวงก็กำลัง
มะเขือพวงกำลังหลาย
ออกดอก สองนั่น
นี่เขือพวง ไปเบิ่งอีก ว่าต้นบางอย่าง ต้นบางนาวติฝั่งนั้นนะ
ต้นบักนาว
ไปเบิ่งบักนาวไป บักนาวก็พอได้กินนะ มีต้นบักนาวนี่
พอได้กินบักนาวอยู่ มีอยู่สามสี่ต้น
สามสี่ต้น
แม่น อันนี้
โอ้ บักนาวหยังนี่
ออกดอกบักนาวแป้น
บักนาวแป้นติ
กำลังออกหน่วยน้อยออก
กำลังออกหน่วยน้อย กำลังได้อยู่ได้กิน
กำลังได้ พอได้อยู่ได้กิน
บักนาวเราต้นหยังคะน่ะ อันนั้นบัก
มะขามเทศ
มะขามเทศ มะขามเทศเพชรนนไทย โอ้ นี่พี่น้องมะขามเทศนนไทย สะเดาหยังคะน่ะ คือเป็นสีดำๆ ซั่น
สะเดาดำ สะเดา
สะเดาดำ สะเดาเขากำ โอ้ มีสุแนวตัวขนาด อ๋อ ไป ข้างหลังนี่ก็จะเป็นมะม่วงหยังคะน่ะแม่
บักม่วงน้ำดอกไม้
ได้กินอยู่บ่
ได้กิน
โอ้
เพิ่งจะเบิดหน่วยนี่แหละ
เพิ่งเบิดหน่วยติ อันนี้ก็เป็นแปลง
แปลงแมงลัก
แมงลัก อันนั้นต้นหยังขนาดอยู่ข้างหน้าแม่น่ะ
อันนี้มันส้มโอบ่
ส้มโอ
ส้มโอกำลังออกดอก
อ๋อ ส้มโอกำลังออกดอก มีหนอน โอ้ เอาออกสิได้ตีหนอนน่ะ
ขามันหล่นแล้วเนาะ
โอ้ บอกส้มโอ
ป๊าดโธ่ สุมาลักกินจะหึงหือ
เออ บอกส้มโอใบงามหลาย หนอนมาอาศัยอยู่พี่น้อง นี่
เพี้ย โอ้ย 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 ตัวบุ้งไหม
โอ้ มันมีแมลง จังซี่แหละมันนั่นหลาย เอาออกตัว นั่นน่ะตัวหนึ่ง นั่นน่ะ โอ้ ซีเมโจไดพี่น้อง เพิ่นมาอาศัยอยู่ คุณแม่เพิ่นก็เอาไปปล่อยลงพื้น อินทรีย์ได้ไหนแม่นบ่แม่ บ่มีเคมี โอ้ ผีเสื้อเพิ่นมาเฮ็ดรังไว้นี่ นี่ต้นนึง นี่ นี่ต้นนึงอะ นะ เป็น หนอนผีเสื้อครับ ที่ชอบมาอาศัยอยู่ใบส้มโอซึ่งเป็นใบอ่อนๆเนื่องจากว่าได้ฝน เนาะ พอได้ฝนแล้วก็ เขาก็เริ่มแตกยอดอ่อน
พู้นน่ะ
อ๋อคุณแม่เพิ่งมาตรวจสอบเนาะนี่ขนาด ปลูกไว้ต้นเดียวได้นี่ คันปลูกไว้หลายต้นนี่สิเบิ่งบ่ทั่วได้แม่นบ่แม่
เบิ่งบ่ทั่วแล้วบ่เบิ่งว่าแม่น
เพราะมันเขียวคือกันเบิด
เป็นฝักแล้วก็มีเนาะ
ครับ นี่คือสิ่งที่ต้องเจอเด้อพี่น้องนั่นก็คือปัญหาในเรื่องของ ศัตรูพืช ซึ่ง พืชแต่ละชนิดนี่ก็ มีศัตรูที่แตกต่างกันออกไป
อุ๊ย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 
นะ คุณแม่เพิ่นก็ เอาเวลาในช่วงนี้นะครับยามเช้า หลังจากที่เสร็จภารกิจจากการใส่บาตรแล้ว ก็สิมาอยู่สวนน้อยๆนี่ล่ะ บ่ให้ไปไกลบ่ให้ไปหลาย นี่เป็นความเพลิดเพลินแล้วก็ช่วงตอนแรกนะครับ แดดร่มลมตกก็ครับนี่ ก็มาย่างเบิ่ง ต้นไม้ต้นไหลเบิ่งผัก มีความสุขเด้เนาะแม่
จ้า
นี่เด้นี่เด้ ซีเมจูได้ตัวนึงอยู่พี่ทางพี่ ตาดีพี่น้อง70ปีเด้ คุณแม่70ปีแล้วแต่ว่าก็ยังตาดีอยู่อันนี้ ย่องย่างดีนั่น <laughs> ก็เป็นความสุขครับ ขอให้เพิ่นได้ ขยับร่างกาย จิตใจก็สิเป็นการฝึกสมาธิได้นี่อยู่กับใบไม้ใบไหลนี่ เขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัด บางครั้งก็เสร็จจากว่างเว้นน่ะเฮ็ดหยังแม่ ตำหูกตำสาดติ
จ้า
แล้วไปเด้อนี่ นี่ตัวหนึ่ง
แล้ว
นี่อยู่ใบนี่ คุณแม่เพิ่นเห็นชิเมโจไดแล้วนั่นครับ เพิ่นก็สิหยิบออกไป ปล่อยๆไกลๆ เอาอันนี้คือต้นบักส้มโอ ซึ่งเป็นใบอ่อนที่เขามัก ส้มโอพันธุ์หยังนี่แม่ นครชัยศรี นะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งแปลงผัก แม่เพิ่นก็ปลูกไว้หลายอย่างพี่น้องอย่างละน้อยแต่ว่ามีอยู่มีกิน นี่แหละอยู่หน้าบ้านนี่แหละคันสิเฮ็ดกับข้าวก็ย่างมานี่เลยแม่นบ่แม่
จ้าย่างกับข้าวก็มาเอาผักอีตู่ไปใส่คันได้มีหมกมีต้มมีแกงก็ได้
อย่างมื้อนี้ วันนี้แกงหน่อไม้แม่นบ่ หน่อไม้ก็หน่อไม้จากสวนจากนาเฮา
แม่น มาจากสวนจากนา
ยานางว่าหันไปเก็บมาก็มาจาก สวนเจ้าของ
จากสวนเจ้าของนั่นแหละอยู่ทาง
อ๋อใบย่านาง แล้วก็ ผัก แมงลักก็เอาอย่างนี้ เอาอันนี้แปลยังคะนี่อันนี้มันยังบอกพี่น้องได้นี่
อันนี้กำลังปลูก
ฮะ
หอมแบงปลูกหอมแบงหอมแดงน่ะจ้า
หอมแบงตี คือเฮ็ดดีแท้
ก็เฮ็ดไว้ก็เพื่อ้
โอ ยกสั้นยกหยังดีแท้ ยกจังซี่เลยติแม่
ยกเอาดินมาใส่เอานั่นมาใส่แล้วก็
เต้
บุกแล้วก็เอาเปี้ยงกบ
อ๋ออันนี้เป็นหอมแบงกับหยังเนี่ย
หอมแบงกับหอมแดงกับไอ้หยังนะหอม
หอมหัว
หอมอิหยังผักที่กินไหม
อ๋อ
เขาเอิ้นอิหยัง
ผักชีฝรั่ง <laughs> ผักชีจีน
ห้อยน้ำขัง
ห้อยน้ำขางเลยมันเถอะ
แม่น
บ่ให้เสียพื้นที่
จ้า
ครับยกรองขึ้นมา เฮ็ดแปลงสวยงามครับพี่น้องนี่
เฮ็ดแนวละเด็กน้อยๆไปจังซั่นล่ะจ้า
ข้างล่างนี่เด้แม่กะเพราติ
กะเพรา
กะเพราปลาตัวนี้แม่
เพียกะเพรางามเยอะ
ใบน้อยๆนี่ กะเพรางามอยู่ติ
นั่นพี่
โอ้เนี่ย แต่ก็มีดอกไม้ สวยงามไว้ถ้าล่อแมลง อ๋อนี่กะเพราติแม่
นี่ก็กะเพราอันนี้ก็ ใบบักกรูด
อันนี้มะกรูดมะกรูดไร้หนาม
อันนี้ก็
อันนี้เด้
พริก
อันนี้พริก โอ้พริกกะหลาย
พริกสวนพริกน้อย
ถ้าปุ่นมะเขือก็มี
บักเขือก็มีบักเขือพวงก็มีบักเขือนี่ก็มี
มะเขือพวงก็มีอ๋ออันนั้นก็ใบบักขาม
จ้า
มีอย่างละเล็กละน้อย มีแบบพริก โอ้คือไอ้ยังดินนี่แม่ปรุงยังไงปรุงดินยังไง
การ โลกหยากแล้วแม่ก็เลยเอาปุ๋ยมาว่าเอาฝุ่นมาบ้านแม่ก็ บกก็คุ้มพืชพื้นไปซื่อๆนั่นแหละเอา
อ๋อปุ๋ยคอก
จ้าปุ๋ยคอกแล้วก็
เฮ็ดตามสิ่งที่เจ้าของมี
แม่น
อ๋อพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังนี่ล่ะติ
จ้า
อันนี้เด้บักหยังคั่นน่ะคือหลายแท้
มะละกอ
จะได้มาปลูกหลายใครก็ปลูกที่แท้
เอาว่านไว้แล้วก็
ฮะ
ให้มันขึ้นเลยมันแบบว่านั่นไหมถอนไป ยายน้ำมันก็แรงไหลก็ตาย
อ๋ออันนี้ว่านไว้มันเถาะว่านแล้วมันขึ้นเองติ
ถอนแมน มันขึ้นเอง
อ๋อวันนี้มีวิธีเบิ่งบ่ตัวผู้ตัวแม่เบิ่งจังไดฮู้บ่
ก็มันออกมาแล้ว
ติมีบ่แม่มองออกนั่นน่ะไปเบิ่งบ่หั่นมันอันนั้นมันตัวผู้ตัวแม่นั่นน่ะต้นนี้แม่
บัดมันใหญ่มาแล้ว
นี่กำลังออกดอก
อันนี้ตัวแม่
ตัวแม่ติ
นั่นตัวผู้ก็ตัดทิ่มถอนทิ่มไปแล้ว
เป็นหยังคือเอาทิ่ม
มันบ่เป็นไว้ดิ
เอาตัวผู้บ่เป็นหน่วย
มันบ่เป็นไว้ก็เลยถอนทิ่ม
เฮาเอาต้นไหนไว้
เอาต้นแม่ละไว้
ต้นแม่ลักษณะเขาสิเป็นออกมาเป็นจังได
ออกนี่แหละ แต่ว่า
เนี่ยออกดอกจังซี่
ออกดอกซ้ำนี้แต่ว่าตัวผู้มันจะออกมาเป็นพวงเป็นสายออกมานะ
อ๋อนี่เป็นสายนี่คือตัวแม่แต่ตัวผู้คือสิเป็นสายออกมา
จ้าจ้า เป็นสายออกมาก็เป็นดอก
เขา สิเป็นหน่วยบ่
บัว
เอา
เป็นกระน้อย
เป็นกันน้อย คือบ่เอาไว้เป็นหมู่กันเขาบ่อันมีการผสมกันหรือจังได
จักแล้วบ่เห็นนั่น คนเอาไว้แล้วก็ตัดถิ่มคือกันกับเพิ่นแล้วจ้า
ตัดถิ่มเลยว่าติ เอานี่เด้คันต้นหยังอีกคันนี่
อันนี้ต้น อิหยังล่ะ
อันนี้บักตุ้มแขก อ๋อมาตุ้มแขก อันนี้พริก
นี่ก็พริกดำ
พริกดำนั่นเด้คัน
เกิดเพียอีกแล้วนี่
อ๋อนี่มันช่วงหน้าฝนนี่เพียจะมานำ
อั น
กระท้อน
กระท้อน
โอ้ พุ่นน่ะเพิ่นมีผักหลายอย่าง
อันนี้ต้นอิหยัง ต้น
ไอ
ผักอะไร
้ ผักดีใส่ต้มเลือดหมูนี่พี่น้อง โอ้ของแม่ก็มีเนาะ สะระแหน่ก็ในกระถางเลย
จำแนกกันในกระถางกัน
อันนี้ไม้ประดับนี่ก็มีติแม่
นี่ดอกไม้
ดอกไม้บอนสี บักพร้าวยังขนาดคือว่าไปปลูก
บักพร้าวท่านเราไปปลูก
ท่านได้ปลูกติ
จ้ะ
นี่เดี๋ยวผักยัง
ผักแป้น
นี่ไหม ผักแป้นคันเราสิกินเฮ็ดจังไดแม่
<laughs> กินกับปาดไปแหละเนาะ
ปาดหม้องไหน
ปาดกกมันพุ่นละ
ปาดเอาแต่ต้นมันนะแต่กกมันไปเนี่ย
แมน แมนเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาอีก
อ๋อปลูกในกระถางซ้ำเนี่ย
ปลูกในกระถางซ้ำนี่แล้ว
ซ้ำนี่ก็ได้กิน
ซ้ำนี่ก็ได้กิน ได้กัน
นี่พี่น้องบ่ได้ปลูกกันลงพื้นดินได้ใส่กระถางไว้ อันนี้ก็พริกยังพริกดำติ
นี่ก็พริกดำ
อ๋อนี่มันดำๆเลย
เดี๋ยวบักกูด นี่เดี๋ยวต้นนั้นเป็นไว้แล้วกันบัก ฮวงแม่
เดี๋ยว สิพาไปเบิ่งพาไปบอกไปเบิ่งอันนี้ต้นยังอันนี้
ต้นบักกูดคือกันนั่นล่ะ
มะกรูดคือกัน
กูดเลยน้ำ
มะกรูดไร้น้ำโอ้มะกรูดหลายต้นนี่ไหม
กูดหลายต้นอยู่
อันนี้ก็เป็นมะขามเอาแม่ว่าสิบอกให้พี่น้องว่าจังไดก่อนใส่
อันต้นมันเป็นไว้เนี่ยแหละจ้า
ใส่
มะละกอที่มันเป็นลูกแล้ว
อันนี้ตัวยังกันแม่ตัวแม่บ่
นี่ละตัวแม่
อ๋อนี่ตัวแม่นี่ อ๋อดอกเขาสิเป็นจังซี่พี่น้องเดี๋ยวเด้อ ดอกสิเป็นเลี้ยวๆบ่แม่
แม่น
เลี้ยวๆยาวๆแม่นบ่
จันบัดนี้เขาก็ออกหน่วยมานำดอกนั่นล่ะ
นี่ก็ได้กินลูกแล้ว กันจริงๆแล้วกันเขาต้องปลูกเขาห่างมันไหน
ก็ ห่างซ้ำ ขยายออกมาอีกจักหน่อยนั่น
ดิ
แม่น
ประมาณจากเมตรหนึ่งเงินบ่
แม่น
เดี๋ยวอันนี้คือวานสะ
หว่านสะ
<laughs>
<laughs> หว่านสะอันนี้ก็บักกูดได้น้ำก็
ใส่
ใส่ห้างคือกันเลยเนี่ยจ้า
วานสะได้กิน อ๋อนี่มะกรูดไร้น้ำอ๋อปลูกสิเลยบ่แม่
ปลูกจังซี่เลย
แม่ไปทางพุ่น อ๋อมะกรูดไร้น้ำเนี่ย ปลูกใส่กระถางสิเลยเนี่ย
แม่นจ้า
อ๋อเนี่ย
นี่ก็ออกลูกแล้วคือกัน
ใส่
โอ้โอ้มดแดง
แม่คือบ่เอาลงพื้นดินคือจังไหน
ป้าดมดแดงงามเด้นี่โอ้โอ้
นี่ มดแดงงามโอ้นี่ออกลูกแล้วพี่น้องมึงมะกรูดไร้น้ำ ออกลูกแล้ว โอ้มีอยู่มีกินเนาะ
อันนี้ก็ กล้วยหยังไง
กล้วยด่าง
กล้วยอัน
อินโด
ด่างเตะ กล้วยด่าง
บัดนี้ในบริเวณนี่พี่น้องขอบ พื้นเขาเอิ้นหยัง รั้วบ้านรั้วกินได้ มีเป็นแม่ก็มีต้นไม้
ต้นไม้ต้นหยังกับใบบักกูดบักนาวคือกันนั่นเดียว
หลายชนิด ไปพาไปหน่อยเบิ่งต่ออันนี้ก็ใบมะกรูดอีกคือกัน
นี่กูด
มะกรูด
ตัวนี้ก็แห้งไว้ดกแล้วมันเต็มเดียว้
โอ มะกรูดอันนี้บางอย่างหันต่อไปอีก
อันนี้ เป็นบักนาว
บักนาวตี ต่อมาเด
นี่บักตูม
มะตูมโอ้นี่ต้นมะตูม ต้นมะตูมก็มี ไป มาทางนี้ก็ เป็นไม้ผลนี่แม่
อันนี้ก็ว่าตัดทิ้งนะ
ไม้ผล บักม่วงบักวา
บักว่านี่แม่ว่าแม่นเอามาตาอัน
ห้าใส่
หยังก็ของไอ้หนึ่งแหม
ครับ อันนี้ก็เป็นผักไอ้ เขาเอิ้นอิหยังก่อนนี่แม่
อันดอกอัญชัน
อันอ่อนชันพี่น้องนี่
อัญชัน
กินสดก็ได้ครับ
อันนี้ก็
ทานสดก็ได้
อิหยังล่ะ มะนาวโห่ดิ
มะม่วงหาวมะนาวโห่
ออกลูกแล้วเนาะ
ออกลูกแล้วเพีย นี่
ออกไปหยังทางนอกพุ้นบุ
ได้อยู่ได้กิน น้ำหลายพี่น้อง อันนี้สิน้ำหลายได้ยังน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นใบบักขาม โอ้ ใบบักขามได้ไหมเนาะ ขันเฮาไป
ต้มใส่ปลา
ต้มใส่ปลาเนาะ
อึ่ง
ได้อึ่งติ ไป ย่างไปเบิ่งมีหยังอีกเนี่ย บริเวณ
เหยียบ
รอบรั้ว โอ้ นี่ปลูกดอกไม้นำติเนี่ย
จ้า
พื้นที่น้อยๆนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าคับคั่งไปด้วย
ดอกกันยังดอกคุณนายตื่นสายถึง
คุณนายตื่นสาย ตื่นสายป่ะแม่ <laughs> ไป พาพี่น้องไปเบิ่ง อยากไปเห็นไอ้สะเดาดำนำ โอ้ แม่เพิ่นก็ปลูกต้นไม้ เนื่องจากว่าคุณแม่ไปวัด ไปวัดนำติแม่
จ้า
ก็เลยปลูกต้นไม้ไว้ ไปบูชาพระนะครับ เป็นต้นดอกหางหงส์ อันนี้ฝรั่งอะไรนี่แม่
ฝรั่งดำ
ฝรั่งทับทิมสยาม
บ่รู้ชื่อเนาะ
เออ
ว่าดำก็ดำเนาะ สะเดา
แม่นี่มันออกหน่วยบ่เนี่ย
ออก
ออกหลายบ่
ออกหลายอยู่ ออก
อ๋อ พอได้กินมันบ่
พอได้กินล่ะ
เตี้ย พอได้กินนะพี่น้อง นี่เพิ่นเป็นพันธุ์อันนี้บ่าวยุทธมาปลูกครับ ไอ้มะขามเทศเพชรนนไทย เดี๋ยวสิตอนกิ่งไว้อยู่ ตอนกิ่งให้คุณแม่เพิ่นชำไว้แล้วก็หาเทื่อแม่เพิ่นอยากแบ่งปัน มาเบิ่งอันนี้สะเดาบ่แม่
จ้า
สะเดาดำ เฮากินจังไดนี่
ก็เอานี่ล่ะ คันกินสิกินเอาดอกยอดอ่อนมันให้ไปลวก
เต้
แม่น
ซิมให้พี่น้องเบิ่งเพียง
โอ้ย มันมีแข้วยำดอก
<laughs> อันนี้คือผักสวนหลังบ้าน เอ้ย หน้าบ้านนะพี่น้อง หน้าบ้านก็จะมีพวกดอกไม้ แล้วก็มีผักหลายๆชนิด ปะ เดี๋ยวแม่พาพี่น้องไปเบิ่งอีก ไอ้ป่าผักหวานแม่ได้ปะ
ป่าผักหวานก็
ผักหวานซึ่ง
แม่เขาก็ว่ามันตายหลายเลย
หลายติ มันตายหลาย ก็ลองปลูกเบิ่งพี่น้องว่ามาในการปลูกโดยการใส่กิ่งตอนเนาะแม่เนาะ ใส่กิ่งตอน ก็อาจสิเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับพี่น้อง ในการตัดสินใจเบิ่งว่าสิเอามาปลูกบ่ อันนี้ก็เป็นหมาก เป็นหมากกับต้นพะยูงอยู่ข้างกันเลย อยู่บ้านบ่าวยุทธนี่แหละ นี่หมากพี่น้อง
หมากหยังล่ะ
หมากมื้อนี้เอาไปเคี่ยวบ่ได้เด้แม่ มันเมา นี่ก็มีคอกปุ๋ยหมัก อันนี้เป็นปุ๋ยหมักบ่แม่นี่
จ้า
นี่ปุ๋ยหมัก
ใบไม้ใบหญ้ากับ
หญ้ากับมูลงัวมาหมักร่วมกันนะครับ แล้วก็เอาน้ำหมักมาหดนะ ไปเบิ่ง โอ้ นี่ผักหวานป่า นี่พี่แม่ผักหวานป่า ใส่กิ่งตอนปลูกแม่นบ่
แม่นจ้า
โอ้ นี่ผักหวานป่า
ประมาณนั้นดอก
เปอร์เซ็นต์ในการเกิด เกิดดีบ่แม่
ก็ดีอยู่ข้างนั่นก็
ใส่ โอ้ นี่เด้
มันนี่
เกิดอยู่นี่พี่น้อง นี่ผักหวานป่าในการใส่กิ่งตอน ตายก็มีเนาะแม่เนาะ
ตายก็มี
ตายก็มี เกิดก็มี เกิดก็หลาย โอ้ แม่นี่มันออกลูกตัวนี่
อันตัวนั้นออกลูก
ไปเบิ่งไป
ตัวนี้ก็
นี่พี่น้อง นี่ผักหวานป่าในการใส่กิ่งตอน นี่ก็ติดอยู่เด้ครับ ได้อยู่ได้กินอยู่ นี่บางต้นนี่หน่วยนี่ออกหน่วยแล้วนี่ โอ้ ออกหน่วยแล้ว แม่เคยเห็นหน่วยผักหวานป่าบ่
ก็เคยเห็นอยู่
นั่นดิ
อันนั่นนี่เดี๋ยวซุ่มแพ้บัดน่ะ
นี่เด้ได้ออกหน่วยแล้วพี่น้อง เพิ่นขายเม็ดละหลายบาทอยู่เด้นี่แม่ อันนี้แม่กับเพิ่นก็พอได้กินอยู่ครับ ผักหวานป่านี่ทั้งหมดประมาณจักต้นนี่แม่ โอ้ ที่เห็นเหลียวเห็นนี่ติดหลายเด้นี่ ติดก็หลาย ตายก็หลาย
ตายก็หลาย
นะครับ
มื้อนี้มัน
ฮะ
มันนี่ก็ติด
อันนี้ก็ติดติ อ๋อ
นั่นล่ะ ติดไปหั่นแล้วก็
ดูแลยากบ่แม่ ผักหวานป่าเนี่ย ยาก ดูแลยากติ
แม่น
เอาใจยากคือกันเลยติ
เอาใจยาก
โอ้ เอาใจยาก ดูแลยากนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณข้างๆ บ้านพี่น้อง ก็มีปลูกผักสวนครัว ปลูกอยู่ปลูกกิน แล้วก็มีมะม่วง ผลไม้ตามฤดูกาล
ก็ปลูกผักหวานมานี่ก็ นี่ก็บักนาวตัวหนึ่งก็
อ๋อ มะนาว
พอได้กิน
พอได้กินติ
ออก นี่แหละ ออกหน่วยออกลูก
อ๋อ อันนี้สายหยังคะเนี่ย
สายน้ำ
ติลองเปิดเบิ่งนะ น้ำจังได
เปิดมันก็พอผิวๆ นี่
นี่สายน้ำพี่น้อง แม่เพิ่นเฮ็ดระบบน้ำให้กับต้นไม้ อ๋อ เป็นสายไอน้ำพ่นบ่
จ้า ไอน้ำพ่น ไอน้ำพอ
อ๋อ พ่นไอพอให้มัน พอให้มีน้ำ มีความชุ่มเย็น อ๋อ นี่พี่น้อง เออ นี่ครับ ออกมาแล้วนี่ เอา พอได้ชุ่มได้เย็น มันมีปรับหัวเลยติแม่ ปรับหัวได้พร้อม โอเค นี่คือการปลูกอยู่ปลูกกินอยู่ผักสวนข้างบ้านและก็หน้าบ้านนะครับผม เอาบอกพี่น้องแน่คุณแม่ก่อนที่สิลำลา พื้นที่น้อยๆนี่ได้ว่าแม่มีผักอยู่หลายชนิด
พื้นที่น้อยๆจั่งซี้ก็ปลูกพอได้อยู่ได้กิน หาเอาเนี่ยหลายชนิดมาผสมผสานกันบ่ละเล็กละน้อย พอได้กิน บ่ได้ไปหาไกล บ่ได้ไปซื้อพี่ซื้อร้านค้าซื้อหยังล่ะจ้า หาเฮ็ดกินส่วนตัว
คันนี้ซื้อก็หลายบาทได้แม่นบ่
แม่น
แต่ละคาบแต่ละมื้อนี่เนาะ
แต่ละคาบ
เพราะว่า
ก็หลายบาท
ครับ
นอกจากแมงลัก เป็นผักหอมผักหยังซี้ก็ เฮาก็ซื้อกำละ 10 บาท คันเฮามีเฮาก็พอได้ใช้ได้กินเจ้าของ
ครับ จั่งซี้แม่ก็มีอยู่มีกินเนาะ
มีอยู่มีกิน พี่น้องอยากเฮ็ดกะเฮ็ดเด้อค่ะเด้อ พอได้กินเจ้าของเอง ข่าตะไคร้จั่งซี้ก็มีนำข้าง
พื้นที่ใส่บ่หลายเนาะ
จ้า
บางอย่างก็ใส่เป็นกระถาง
แม่น ลางอันก็เป็นกระถาง
เป็นเศษไอ้วัสดุที่เหลือใส่นี่แหละเนาะ
จ้า
เอาแม่ก็มีอยู่มีกินนะครับผม
พี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้อจ้า
โอเคครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่สมรหลายๆ นะครับผม ที่พาเยี่ยมชมสวนหน้าบ้าน ก็เป็นการปลูกเพิ่มเติมแล้วก็ริเริ่มใหม่นำก็มีนะครับผม จ้า ก็มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ทดลองพร้อมนะแม่เนาะ
แม่น
โอเคครับผม สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับแม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ